อ่ะมาเข้าเรื่องพริกซอส การปลูกพริกซอสใครว่าง่ายแต่การปลูกอย่างไรให้ถูกวิธีเขาเรียกว่า
ครับ ครับ
GAP Good Agricultural Product
คนสุโขทัยนี่ต้องบอกแบบนี้ฮะว่าชื่นชอบมากซอสพริกเนี่ยฮะใส่ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าผัดซีอิ๊วผัดไทยคนสุโขทัย
ลองเอา ใช่ใช่
ทานหมดฮะ
เนี่ยอย่างที่คุณเจตได้ทราบผมฉงนสนเท่มากกับเรื่องนี้เพื่อนเป็นคนสุโขทัยแต่ทำไมกินอะไรต้องใส่ซอสพริกจะเป็นอย่างไรการปลูกเป็นยังไงมาติดตามกันครับ ไปที่จังหวัดพิจิตรนะครับแต่เรื่องนี้เองเนี่ยผลผลิตที่นี่ ให้ดูภาพก่อนคุณเจตก็สงสัยเหมือนผมบอกว่าพริกซอสเป็นไงครับพี่มินนี่แหละครับเป็นเช่นนี้
เคยทานแต่แบบสำเร็จมาแล้วนะฮะเห็นสีส้มๆอยู่ในขวดแก้วนะฮะ
ขออนุญาตเอ่ยชื่อเพราะโด่งดังไปทั่วโลกอย่างเช่นศรีราชา
อ่า
ตัวนี้เผ็ดร้อนมากๆนะครับ
ครับ
คุณมาโนช ชลอวงศ์สหกรณ์จังหวัดพิจิตรนะครับก็ลงไปมอบใบ certificate อย่างนี้เลยรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตรพริกซอส ที่ผ่านมาตรฐาน GAP อย่างที่ผมเรียนให้ทราบก็คือ Good Agriculture ขอไปครับ Good Agriculture Practice ณแปลงพริกซอสหมู่ที่ 4 ตำบลสักเหล็กอำเภอสักเหล็กจังหวัดพิจิตรเป็นการบันทึก ข้อตกลงความร่วมมือด้านวิชาการและการตลาดผมจะคุยไปช้าๆนะท่านผู้ชมนะคือด้านวิชาการส่วนหนึ่งคือด้าน ลงมาตั้งแต่เมล็ดพันธุ์ที่ดีการปลูกที่ดีการดูแลโรคที่ดีปลอดสารพิษขนาดไหนห่วงไหนใช้ได้บ้างห่วงไหนใช้ไม่ได้บ้าง 2การตลาดส่งเสริมปลายทาง นี่ก็คือการตลาดนำการผลิตนะครับก็มีภาคเอกชนด้วยเป็นผู้รับซื้อที่มาในคราวนี้ เพื่อให้เกษตรกรเองจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพได้ราคาดีตามโครงการอาชีพเสริมรายได้ให้แก่สมาชิก สหกรณ์ครับ
จากนั้นนะฮะก็คณะของท่านสหกรณ์จังหวัดพิจิตรเนี่ยก็เดินทางไปเยี่ยมชมแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะฮะในโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวโพดหลังนาผ่านระบบสหกรณ์ที่แปลงข้าวโพดหมู่ที่ 9 ตำบลหนองพระอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรครับซึ่งทางด้านของท่านสหกรณ์จังหวัดพิจิตรเนี่ยก็บอกนะครับว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยมีการสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกพืชทางเลือกแทนการทำนาในช่วงหน้าแล้งพร้อมทั้งส่งเสริมการผลิตการตลาด เมื่อข้าวโพดหลังนาออกสู่ตลาดเกษตรกรก็จะมั่นใจได้ครับว่าจะมีแหล่งรับซื้อที่แน่นอนแล้วก็ได้ระดับราคาที่เหมาะสมและเป็นธรรมนั่นเอง
แม่
คือจริงๆเนี่ยไม่ใช่เฉพาะทำนาแล้วก็มาปลูกข้าวโพดอย่างเดียว
ครับ
จริงๆหลังนาเนี่ยปลูกอะไรก็ได้อย่างพริกเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่
นะฮะ คือขอให้มีคุณภาพขอให้
ถูกต้อง
ในพื้นที่เนี่ยอาจจะมีการประสานเชื่อมโยงไปยัง แหล่งที่เขาจะรับซื้อ
ครับ
นะฮะเกษตรกรก็จะมีกำลังใจในการปลูกแล้วขายได้แน่นอน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลไกอย่างเช่นสหกรณ์นะครับสหกรณ์การเกษตรเนี่ยก็จะเป็นกลไกหนึ่งที่จะรวมองค์กรองค์คาพยพนี่เห็นไหมพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างนี้เลย 20-30 คนปลูกเหมือนกันดูแลเหมือนกันต่อราคาได้
ครับ มีปัญหาอะไรปรึกษากันได้นะ
อย่ามากดราคานะ ใช่เรารวมกลุ่มต่อราคานะ